อย่างนี้
เมื่อกี้เหรอ
อะไรอะ
ชิงยี่
คนค่ะคนที่
ชื่อของเติ้ลน่ะชิงยี่แปลความหมายเดียวกันเลย
นะคะ ที่ ไม่เอาแล้ว
แปลว่าอะไรอะ
เชียงยี่
ความยุติธรรม
อ๋อเหรอ
ใช
เดี๋ยว่เราจะเรียกเติ้ลว่าเชียงยี่แล้วกัน ว่าไงวะเชียงยี่
เรียกว่าชื่อกี้ดีกว่า
ยี่ยี่ ยี่ยี่ไปยี่มายี่
วะเชียงยี่
โอ้ยปวดท้อง
บูลลี่ชื่อกัน
พี่คะ
ยี่
เลยอะ
ยี่ออกมาค่ะยี่
เฮ้ยอูฉางมันจะตีเราโดนแล้วเมื่อกี้
รถไฟตามพี่มา
พี่เกมนี้ไม่รอดแล้วความยุติธรรมเราถูกกำจัดไปแล้วพี่
ใช่เขาขึ้นรถไฟมา
ผู้ชายไปแล้ว
บริบาลบอกว่าเล่นด้วยได้เลย
ความยุติธรรมมันยังไม่มีอยู่จริงแหละ
แต่ตัวเองก็เอาชื่อ
พี่
พี่โบ๊ท
ไปใช้นะ
มันมีแพ็กเกจมาใหม่พี่โบ๊ท
น้องคาวคนสวย skin soft แบบนี้
เขานั่งไปด้วย
แพ็กเกจมาใหม่
ไม่
เรียบร้อยอะไรการออกไหน
กระดิ่งกุ้งกิ้ง กระดิ่งกุ้งกิ้งโอ๊ยไม้หมด
พี่เบิร์ดพี่โบ๊ทมันมีแพ็กเกจมาใหม่อ่ะ ถูกกว่าเดิม
กระดิ่งกุ้งโอ๊ยตีโดนด้วย
ดูมันเล่นยักษ์ตีพี่มันมาแล้ว
พี่ผู้ชายมันแค้นพี่ค่ะ
โอ๊ย เราก็เมาละ
โอ้ไม่ค่ะ
ขึ้นรถไม่ได้เราเมา
ย่อยยับ
เมา พี่ไปกินโอเค
บาดเจ็บ กี่คนเลยเอ๊ะสามคนดิเออ เอา
เรื่องอันนี้เลย
ไม่แต่เรากลับอันนี้ได้นะเรากลับลงได้
กูจะเอามันขึ้นรถไฟตามพี่
พี่ไม่มีโรงแล้วไม่ใช่เหรอ
แตก
ไม่มีโรงเหรอ
ยังไม่ได้ใช้ลง
เฮ้ยอ๋อที่
พี่บอยมี
มีอยู่ยังไม่
แล้วจะย่อยยับคนอื่นเขาโอ้ยทางลับเปิดแล้วนี่หว่าทางลับที่ไหนวะ
ทางลัดอยู่ตรงเต็นท์สะพานนะเต็นท์สะพาน
อ๋อเต็มสะพานพี่ตรงที่หมอ
สะพานเต็นท์
มองนั่นไงลงเลยมึงลงไม่ได้กูตายเดี๋ยว
โอ้ยเรา
โคตรนานี้เลย
โคตรเจ็บเลยทำไงดีวะ
เอาปืนไปยิงดอกหนึ่ง
พี่รับเล่น
แป๊บนึงแป๊บนึงขอฮิวก่อน
เฮ้ยของเขา
น้องข่าวจะรอดไหม โอ้ my gosh
อ๋อแล้วฉีดนมตัวเองด้วยนะ
ต้องฉีดอยู่แล้วเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดนะ
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะมันไม่ได้มันไม่บอกฉีดกลางอากาศเลย
น้องฉีดนม
มันไม่ได้ฉีดลมกูเห็นแล้วมันฉีดลม
มา
อ้าว ลิงเหรอ
ไม่แมรี่
โอ้โห
ถึง
สปีด
อู
เนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
ร่างดำด้วย
สวย ดูแล้วจ้าดูแล้วจ้า
รอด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 
ขนาดนี้เลย
คนก่อน
อย่าไปหยองว่าเราไม่ใช่หมูหยองเย้อย่างน้อยก็ออก
ได้